สุด 10 เดือนเลย นี่อ่ะแวะเข้ามาดูนะคะ อยากได้ตะกร้าไหนบอกนะ ด้านหลัง แนะนำตะกร้า 23ราคาได้เลยแป๊บหนึ่งนะคะ ลูกค้าค่ะเดี๋ยวแอปปักหมุดกันเนาะ อุ้ยไปดูกันดีกว่าปะ23 18.3 คิวค่ะ เดี๋ยวขอที่วางนิดนึงนะคะ นี่สวยค่ะ ทั้งสวยทั้งใหญ่ สีจะออกเทาๆ เขียวๆ นะคะ ลูกค้า ตัวนี้เป็น no frost เป็น total no frost เลย ทั้งด้านซ้ายด้านขวาไม่มีน้ำแข็งเกาะอีกต่อไป ใช้งานอย่างสบายใจ ละลายอัตโนมัติค่ะ หมายความว่าจะไม่มีเกล็ดน้ำแข็งเลย ทั้งด้านซ้ายและขวา เปิดออกมาด้านซ้ายนะคะ ทั้งหมดเลยช่องนี้ทั้งหมดเลยนะคะ เมื่อเราปิดปุ๊บ แล้วเปิดออกมา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ช่องนี้แข็งหมดเลย หมายความว่าถ้าเพื่อนๆเอาอะไรไปแช่มันคือช่อง freeze มันคือช่อง freeze ค่ะ แล้วก็แข็งทั้งหมดเลย เยอะมากใหญ่มากหรูหรามาก มีกล่องทำน้ำแข็งอัตโนมัติให้นะคะ